ใจเรานั้นชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ
ผมชื่อเพชรครับ เพื่อนผมชอบแซวว่า ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไร ที่จะมีค่าที่สุดก็เห็นจะมีแต่ชื่อเท่านั้นนะครับ
ไม่จริง เพชรมีค่าสำหรับพิมพ์นะ
ถ้าเธอรักพิมเธอไม่ควรจะดึงพิมมาตกต่ำกับเธออย่างนี้
ก็เมื่อไหร่พ่อพิมพ์จะชอบเพชรสักทีก็ไม่รู้
แต่ผมก็เลยจะได้เป็นนักร้องนะครับ
นักร้องเนี่ยเรามีอนาคตที่ดีเหรอฉันต้องการให้ลูกสาวฉันมีอนาคตที่ดีไม่ใช่มาจมปลักกับคนไม่มีอนาคตอย่างแก
พิมกลัวว่าชีวิตของเราสองคนมันจะเป็นเหมือนกับในละคร
ต่างก็รักกัน แต่ก็รู้กัน ว่าความฝันมันเลือนลาง เมื่อเราสองคน อยู่บนหนทาง ที่อาจจะตีบตัน
ไม่เหมือนในละครนี่วะ
เองต้องไปดู ว่าในอนาคตเองเป็นยังไง ตอนนี้เองอยู่ในปีพ.ศ. 2554
ได้ครับ
120ครับ
แพงเงี้ย เสา ต้องไปซื้อเสามาใส่เพิ่มอีกเหรอเนี่ย
นี่เพชร มันได้19 ปีแล้วนะแกจะจำได้เหรอว่าหนูพิมพ์เป็นคนไหน
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผมยังจำพิมพ์ของผมได้เสมอครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า
แม่คะ ไหม
ลูก มันก็เป็นลูกผมสิครับ ท่าน ผมได้ลูกสาวแล้วครับท่าน ท่านครับแล้วโตมาหน้าตาผมเป็นยังไงบ้าง
พ่อมาละ
นั่นผมเหรอครับ
และเองว่าเหมือนเองไหมล่ะ
เลิกรา
ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ผมสิท่าน อนาคตพิมพ์ไม่ได้แต่งงานกับผม เป็นไปได้ไงอะท่าน
ที่เธอไม่กล้าคุยกับเขา2 ต่อ 2ก็หน้าตาก็เหมือน
คุณทานเผ็ดไม่ได้เหรอคะ
เพื่อนคุณที่หน้าเหมือนผมเนี่ย ทานเผ็ดไม่ได้เหมือนกันเหรอครับ
ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะรู้สึกยังไง ที่จู่ๆก็มีผู้ชายหน้าตาเหมือนเพชรมานั่งอยู่ตรงหน้าอย่างนี้
รักแท้รักที่อะไรตกแต่งไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งมันดูสวยดี
ลูกคุณพิมพ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยินดีที่รู้จัก
เพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไร
คุณใหม่ร้องเพลงเพราะนะครับ เต้นก็เก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก หมดใจ รู้ว่าชอบอะไร จะ หา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉัน รักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอ ให้ฉันรักเธอข้างเดียว
เป็นไปได้ไงฮะต่อ ทั้งหน้าตา ทั้งน้ำเสียง ทั้งรูปร่างท่าทางการเดินการพูดของเขาอะ
ตกลงคุณเป็นใครกันแน่ พี่คือครูเพชร
เขาเหมือนเพชรมากนะ
ไม่จริง คุณมันก็แค่เด็กที่หน้าเหมือนครูเพชร เชื่อพี่เถอะไมเคิลต่อ
เพียงสัญญาปากเปล่าเพียงแค่ลม ปากเป่า
นี่คุณคือครูเพชรจริงๆงั้นเหรอ
เจอทั้งเด็ก แถมน่าเหมือนแฟนเก่า วิก็คงจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่เหมือนกัน
คุณพาเมียน้อยของคุณออกไปจากที่นี่นะ
ท่าทางสนิทสนมกันดีนี่ ไอเด็กคนนี้ใช่ไหมที่มาส่งคุณน่ะ
คุณรู้ไหมว่าใหม่รักคุณมากแค่ไหนอ่ะ
ผมไม่เคยขอร้องให้มันมารักผมนะ
ใครสักคนที่เป็น คนพิเศษ ช่วยให้เงาที่มีได้เจอหายไป
เสื้อผ้าที่เขาใส่ไง
ทำไมเหรอครับ
มันเป็นชุดเดียวกันกับ วันที่เพชรใส่
ช่วยเล่าผมฟังได้ไหมครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับและคืนนั้นมันประมาณเวลากี่โมงครับมันเกิดอะไร
พอได้ไหมคะ
ฉันพยายามช่วยแกแล้วนะ
คุณพิมพ์มีอะไรจะพูดกับคุณเพชร คุณพิมพ์พูดกับผมแทนก็ได้นะครับ
พี่คิดถึงเขาต่อ
เอาเป็นว่าเองต้องไปดูเอาเอง ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเอง
ทำไมครับ อนาคตผมเป็นยังไงครับ
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด